พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของข้าวสุกกับ กล้วยสุก ผสม อยู่ในมวลสารด้วย ทำให้ ออกมาแล้วจะมี ความ ขาวนวลหรือเหลืองนวล ไปด้วยกัน เราจะสังเกตว่า พระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนก็ตาม ลักษณะของการเอียงของพระสมเด็จ ก็จะเอียง ลักษณะที่ องศาที่พอเหมาะเหมือนกันทุกองค์ ในส่วนของ เศียรของท่านก็จะเหมือนกับผลมะตูม ส่วนลำตัว และลำแขนลำตัวก็จะไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ส่วนลำแขนก็จะเป็นลักษณะของกลม นะเราจะสังเกตได้ง่ายๆอย่างฐาน ที่สองก็ยังเตี้ยกว่าฐานที่หนึ่งกับฐานที่สามอยู่ดี ในส่วนของ การเอียง ของฐานที่ หนึ่งก็ยังเอียงอยู่นิดๆนะแม้แต่ว่า ไม่ไม่ได้เอียงมากสักเท่าไหร่ก็ยังมองให้เห็นว่ามีการเอียงอยู่นิดๆนะแล้วก็ในส่วนของตรง หัวไหล่ ด้านขวามือขององค์พระหรือด้านซ้ายมือของเราเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะที่ เฉียงขึ้นไปในลักษณะของ เป็นเส้นตรงอยู่ดีเรามาดูซิมวลสารนี่ ว่าพระแบบนี้ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย เราก็จะหายข้อสงสัยว่าใช่พระสมเด็จ ถึงยุคจริงหรือเปล่านะถ้าเราได้เห็นได้เห็น เนื้อหามวลสารของ พระสมเด็จจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะ มองได้หรือว่าเห็นด้วยตาของเราเนี่ยให้มีความชำนาญก่อนให้ผ่านตาของเราใครที่ สนใจหรือใครที่ต้องการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยให้ให้ดูพระสมเด็จ ในแต่ละเนื้อให้ให้มีความเข้าใจดีๆเราจะเห็นว่าถ้าเรามีความเข้าใจดีๆเราจะเห็นว่าเนื้อมวลสารเนี่ย ก็จะมีความสวยงาม เป็นเสน่ห์เวลาชวนมอง สำหรับองค์นี้ไม่ว่าจะเป็นการจับพุทธคุณ ก็จะมีกระแสวิ่งจากหัวลงไปจดสะดือนั่นก็หมายถึงว่ามีพุทธคุณ ครอบจักรวาล มีพุทธคุณทั้ง อำนาจทั้งบารมีเสริมอำนาจทั้งเสริมบารมีมีมีพุทธคุณทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยมีพุทธคุณทั้งในด้านของมหาอุดเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ คงกระพันชาตรี โชคลาภ การทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองเสริมในเรื่องของยศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะก็ก็มีครบถ้วนนั่นก็คือถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล ฉะนั้นก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่บรรดาบางทีเซียนกล่าวอ้างว่า เหรียญอันนี้เป็นเหรียญที่ครอบจักรวาล เหรียญของเกจินี้ครอบจักรวาลผมบอกเพื่อนๆได้เลยนะ นั่นเป็นการ ได้รับการบอกเล่า คิดว่านึกว่าอนุมานเอาเองนะแต่ถ้าคนที่จับพุทธคุณได้ก็จะรู้เองว่า คำว่า ครอบจักรวาลน่ะมันเป็นแบบไหน เวลาจับพุทธคุณน่ะ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะว่า พระที่ครอบจักรวาลจริงๆแล้วผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าพระที่ครอบจักรวาลน่ะจะมีอยู่เพียงแค่ สาม ที่แค่นั้นเองเท่าที่เคย เท่าที่เคย จับ พุทธคุณมา ที่หนึ่ง ก็คือสมเด็จวัดระฆังหนีไม่พ้นแน่นอน อย่างที่สองก็คือ ขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคล ที่สามก็คือขุนแผน บ้านกลาง ที่มีสมเด็จพระพลรัตน์ เป็นองค์ประธาน ในการปลุกเสก นะก็จะมีอยู่เพียงแค่ สามที่แค่นั้นเองส่วน พระขุนแผนอัมพวัน ไม่ใช่ ไม่ใช่พระที่ สมเด็จพระพลรัตน์เป็นผู้ที่ปลุกเสกหรือเป็นผู้ที่นั่งเป็นประธานในการปลุกเสก เป็นความเข้าใจผิดของบรรดา คนผู้รู้ทั้งหลายที่ ต้องการที่อยากจะขายให้มีราคา นะก็ต้องก็ต้อง พูดขึ้นมาว่าการสร้างเป็นการสร้าง เหมือนกันกับ ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลแต่จริงๆแล้วเนี่ย การสร้างก็คือคนละ ครั้งกันและการสร้างก็คือไม่ได้มีสมเด็จพระพลรัตน์มาเป็นองค์ประธานอยู่ที่นั่นเลยเพราะดูจากกระแสการวิ่งของพุทธคุณ ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่า องค์นี้ทำไม ขอบข้าง จึงไม่เป็นเหมือนกับองค์อื่นๆทำไมขอบข้างจึง จึง ไม่ใช่ขอบข้างเหมือนกับองค์อื่นๆ ก็อยากจะเฉลยให้เพื่อนๆได้ฟังว่า เพื่อนๆต้องดูว่า มวลสาร ที่มี ข้าวเหนียวกับ กล้วย เป็นส่วนประกอบ ถามว่า ใน ความหนาแน่น หรือในความละเอียดของขององค์พระนี่ มันมีมาก เมื่อมีมากนี่การหลุดกร่อน ตามข้างก็จะน้อยลง นั่นก็คือเป็น ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ไป มองทุกๆอย่าง ว่า จะต้องเป็นแบบเดียวกันหมดนะ เราต้องดูที่ข้อเท็จจริงว่า มวลสารคือมวลสารอะไรล่ะ ที่นำมา สร้างมาทำโอกาสที่ขอบข้างมันจะเป็นเหมือนกับมวลสาร ที่มี ความแตกต่างกันน่ะ มันจะเป็นเหมือนกันไหมมันก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆเอาไว้ ก็คือ เราดู ให้เยอะๆดูให้มากๆแล้วดูเนื้อหาให้เยอะๆแล้วเราจะรู้ความจริงด้วยตัวของเราเองเราศึกษาด้วยตัวของเราเองเองได้พระสมเด็จไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งเซียนนะซึ่งเซียนก็คือเป็นที่รู้อยู่แล้วหนึ่งเล่านิทานเก่งสองก็คือชี้ตำหนิเพื่อที่จะให้มูลค่าขององค์พระ มีราคาที่สูงขึ้นจึงขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ครับ